สวัสดีเจ้า ปะกั๋นแหมแล้วเนาะ กับ phatta supasit วันนี้พัดมีสมุนไพรตี้หลายๆ ท่านอาจจะบ่คุ้นหูเนาะ นั่นก็คือสะเปาลมเจ้า ตางภาคกลางเปิ้นอาจจะฮ้องว่าต้นสมี คุ้นหูกั๋นพ่องก่อเจ้า สมุนไพรสะเปาลมเนี่ย ตางภาคเหนือคนเฒ่าคนแก่เปิ้นฮู้จักกั๋นดีเจ้า เพราะว่าเปิ้นใจ๊เอาไว้อาบน้ำสำหรับท่านหญิงตี้คลอดบุตรใหม่ๆ เนาะ จ้วยปรับธาตุลมในร่างก๋ายของคุณแม่หลังคลอดนะเจ้า บางท่านอาจจะมีผื่นแพ้หลังคลอด ก็จะได้สมุนไพรสะเปาลมนะเจ้า แจ้อาบน้ำเนาะ จ้วยเรื่องผื่นคัน ตุ่มคัน ลมพิษ คันหลังคลอด แพ้ต่างๆ นะเจ้า สะเปาลมเนี่ยเด็ดแต๊ๆ เจ้า ในเรื่องแก้ผื่นคัน ลมพิษ แพ้สารเคมี ท่านใดตี้มีสะเปาลมเก็บไว้เต๊อะเจ้า เอาไว้แช่น้ำอาบเนาะ สุดยอดเลยเจ้า ในก๋านจ้วยแก้ผื่นคัน ลมพิษ แพ้สารเคมีเนี่ยเนาะ เอามาต้มอาบบ่อยๆ เจ้า อาก๋านเหล่านี้เฮาจะหายได้โดยบ่ต้องใจ๊สารเคมีเลยเจ้า โดยใจ๊สมุนไพรเนี่ย สะเปาลมหรือว่าต้นสมีนะเจ้า บางท่านเนี่ยเจ้า โดนขนบุ้งนะเจ้า หรือว่าตางเหนือบ้านพัดเปิ้นฮ้องว่าแมงบ้งอะเนาะ ขนมันจะขยึกขยืยนะเจ้า มันจะ ถ้าโดนเนื้อโดนตั๋วเฮา มันจะคันขนาด บางท่านจะเก๋าจ๋นเลือดขึ้นเป๋นจุดๆ เลยเจ้า เฮาก็เอาใบสมีหรือว่าใบสะเปาลมนะเจ้า ขยี้ ขยี้ใบเนาะ เอาถู ถู ถู ทาถู ทาถูบริเวณตี้คันโดนตั๋วบุ้งนะเจ้า อาก๋านคันจะหายทันทีเลย แถมตุ่มตี้ขึ้นมาเป๋นผื่นของแพ้ตุ่มของขนบุ้งนะเจ้า ก็จะยุบลงภายในบ่กี่นาทีเลยเจ้า อันนี้สุดยอดเลย เปิ้น คนเฒ่าคนแก่เปิ้นใจ๊กั๋นมาเนาะ ส่วนมากแต่ก่อนเนี่ย ต้นสะเปาลมนี่จะเยอะมากเจ้า ไปตางไหนก็จะเจอแต่ต้นสะเปาลม แต่บ่าเดี่ยวนี้บ่ค่อยมีแล้วเจ้า จะขึ้นแถวตางบนดอยหรือว่าตางภูเขาเนาะ คนตี้เปิ้นเป๋นนักหาสมุนไพรนะเจ้า เปิ้นจะขึ้นไปหากั๋น แต่ก่อนเนี่ยหาได้เยอะ บ่าเดี่ยวนี้จะหายากแล้วเจ้า จะเป๋นสมุนไพรตี้หายากเนาะ ตางกรมป่าไม้นะเจ้า ตี้เปิ้นอู้ๆ กั๋นมาเนาะ เปิ้นบอกว่าท่านใดตี้ขึ้นไปหาเปิ้นบ่หวงเจ้า ขึ้นไปหาได้เลย เพราะว่าต้นสะเปาลมเนี่ย ถ้าแห้งมาเนี่ยจะเป๋นเชื้อเพลิงชั้นดีเจ้า จะทำหื้อจุดติดไฟได้ง่ายมาก จะทำหื้อเหมือนว่าไฟไหม้ป่านะเนาะ เปิ้นก็อยากจะเอาออกไป แต่จาวบ้านเฮาเนี่ยเจ้า เปิ้นจะหวง เปิ้นจะ อนุรักษ์ไว้ บ่อยากหื้อใผขึ้นไปเก็บไปใจ๊จ๋นหมดเนี่ยเจ้า เปิ้นจะหวงไว้ เปิ้นจะเก็บไว้เป๋นฤดู ฤดูไหนควรขึ้นไปเก็บ ฤดูไหนควรหยุดเนี่ยเจ้า สำหรับต้นสมีหรือว่าสะเปาลมเนี่ยนะเจ้า เด่นในเรื่องก๋านทำ ตางเหนือเปิ้นฮ้องว่าข้าวเส้าเจ้า ข้าวเส้าก็คืออบซาวน่านะเจ้า จะดีขนาดเลยเจ้า จะช่วยปรับสมดุลร่างก๋ายเฮาได้อย่างดีตวยเจ้า จ้วยหื้อมดลูกเข้าอู่ ท่านใดเป๋นผิวบ่กูด ผิวแบบขรุขระเนี่ยเจ้า หื้ออบซาวน่าหรือว่าข้าวเส้านะเจ้า อาก๋านเหล่านี้ก็จะค่อยๆ ทุเลาเบาบางไปเจ้า สมุนไพรนี่ดีแต๊ๆ เลยเจ้า เป๋นอะหยังตี้เฮาคาดบ่เถิงเนาะ สะเปาลมหรือว่าต้นสมีนะเจ้า สำหรับสรรพคุณของสะเปาลม ใบใช้เป๋นยาแก้ไข้เจ้า ใบใช้เป๋นยาแก้เขียว หรือใช้สุมหัวละอ่อน หัวเด็กนะเจ้า เป๋นยาแก้ไข้หวัด แก้อาก๋านปวดหัวตั๋วฮ้อนเนาะ เฮาก็ใจ๊ใบเนี่ย แล้วก็ช่วยลดความเย็นในร่างก๋ายได้ตวยเจ้า ใบเป๋นยากระทุ้งพิษ คนเมืองจะใช้กิ่งนำมาแช่กับน้ำร่วมกับฝอยลมนะเจ้า แล้วก็เห็ดลม แล้วก็นำน้ำไปอาบเพื่อฮักษาตุ่มคันหรือว่าอาก๋านแพ้ต่างๆ นะเจ้า สูตรนี้เปิ้นเด่นเรื่องนี้ขนาดเจ้า แต่อีกอย่างนึ่งสูตรนี้เปิ้นเด็ดตี้เปิ้นไปหากั๋นมา ก็คือต้นสะเปาลมเนี่ย เป๋นสมุนไพรตี้ใจ๊ในก๋านเอาเข้ายาลมต่างๆ ของตางเหนือนะเจ้า ตางเหนือนี่จะมียาลมต่างๆ เนาะ มีหลายยาลม มีหลายชนิดเจ้า ต้นสะเปาลมนี่ก็คือตั๋วยาอีกตั๋วนึ่งตี้เอามาทำเป๋นยาลม ตี้เปิ้นมีจำหน่ายกั๋นตางภาคเหนือนะเจ้า เป๋นตั๋วยาหลักๆ เลยเจ้า สะเปาลมเนี่ยเป๋นสมุนไพรพื้นเมืองตี้แพงตี้สุดเจ้า ตี้เปิ้นเอามาใจ๊กั๋นเนาะ บ่าเดี่ยวนี้คือกิโลละ 300 เจ้า เพราะฉะนั้นเป๋นอะหยังตี้หายากหน้อย จาวบ้านเปิ้นก็เลยหวงเนาะ อยากจะอนุรักษ์ไว้ บ่อยากจะหื้อมันสูญหายไป ต๋อนนี้มันก็เริ่มหายากแล้วเจ้า เป๋นสมุนไพรพื้นเมืองตี้หายากแล้วก็แพงตี้สุดในต๋อนนี้เนาะ อีกสูตรนึ่งเจ้าตี้เปิ้นใจ๊กั๋นเนาะ สำหรับนักดื่มจ้วยบำรุงกำลัง นั่นก็คือเฮาเอาต้นสะเปาลมหรือว่าต้นสมีนะเจ้า ถ้าต้นแห้งก็หื้อใจ๊สามต้นเนาะ ใจ๊ทุกส่วนของเปิ้นเลยเจ้า ดอก ต้น ใบ ราก หน่วย เฮาใจ๊เปิ้นของเปิ้นทั้งหมดเลย เอามาต้ม ต้มกิ๋นเช้ากลางวันเย็นนะเจ้า ต้มในน้ำ 1 ลิตรนะเนาะ หื้อกิ๋นต๋ามปกติเช้ากลางวันเย็นเวลาไหนก็ได้เจ้า อันนี้จะจ้วยเรื่องฟื้นฟูก๋ำลัง ท่านใดตี้อ่อนเพลียอ่อนแรง บ่มีก๋ำลังเนี่ยเนาะ ลองต้มต้นสมีผ่อเต๊อะเจ้า ต้นสะเปาลมเนี่ย จ้วยฟื้นฟูก๋ำลังตี้อ่อนเพลียหรือว่าฟื้นไข้อะ จ้วยได้อย่างดีเลยเจ้า สำหรับนักดื่ม ก็หื้อเอาต้นแห้งเจ้า เอาไปดองในเหล้าเนาะ แล้วก็หื้อกิ๋นวันละเป๊กเจ้า อันนี้คือสำหรับนักดื่มตี้เปิ้นดื่มกั๋นเป๋นประจ๋ำเนาะ เปิ้นจะเอาไปดองเหล้าเลยเจ้า เปิ้นจะหวงขนาดสูตรนี้ พัดมีสูตรดีๆ มาบอกท่านผู้ชมเนาะ ในก๋านจ้วยบำรุงร่างก๋าย แก้ผดผื่นคัน แล้วก็แพ้ต่างๆ ลดอาก๋านแพ้ ลดอาก๋านอักเสบ แก้แพ้ ลมพิษ ลดผดผื่นนะเจ้า เน้นสะเปาลมเนี่ยเจ้า ดีขนาดเลย สมุนไพรตี้แบบหายาก บางท่านอาจจะบ่คุ้นหูเนาะ เพราะว่าเป๋นสมุนไพรพื้นเมือง ต่างถิ่นเปิ้นก็ฮ้องว่าต้นสมี พัดก็เลยมาบอกหื้อคุณผู้ชมได้ฮับฮู้ฮับทราบเนาะ สมุนไพรดีๆ แบบนี้ยังมีอยู่เจ้า ถึงว่าจะบ่เยอะ แต่ก็พอมีหื้อหันอยู่เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อพัดตวยเนาะ วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกั๋นใหม่ในคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า